สวัสดีค่ะ แม่บ้านบ้านบ้านนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ การซื้อเอ่อ ซื้อต้นกวักมรกต สีดำนะคะ จาก internet มานะคะ อันนี้เป็นการส่งจากแฟลชนะคะ เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเขียนว่ามันเป็นต้นไม้ เขาก็ให้วางตั้งขึ้นแบบนี้ ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม แต่ ตัวหนังสืออ่ะเขาวางอย่างนี้เนาะเวลาเห็นเขาก็วางนอนมาอย่างนี้เขาก็วางนอนมาอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนาะก็จะค่อยๆแกะ โอเคค่ะ ดูกันนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกวักมรกตนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนวันสงกรานต์พอดีเลยนะคะ <laughs> ราคาก็แพงกว่ากวักกวักมรกตสีเขียวนิดนึงเนาะ ก็จะแพงประมาณสามเท่าสี่เท่าเนี่ยค่ะ อ๋อ นี่เขาก็จะใส่อะไร เป็นอะไรอะนะคะ อะไร กันกระแทกอะไรอย่างนี้มั้งคะ โอเคค่ะ เป็นกันกระแทกอะไรสักอย่างนึงอะ นี่ค่ะใส่แล้ว เพราะว่าเขาต่อ อันนี้ค่ะ ต่อกล่อง ต้นนี้ซื้อมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะเพื่อนๆ ต่อรองเขาว่ารวมส่ง ถ้าปกติรวมส่งเราก็ต้องถามเขานะคะว่าเขาจะส่งแบบไหน ส่งแบบตะกร้า หรือว่าส่งแบบกล่อง ส่งแบบกล่องความเสี่ยงมันก็จะเยอะหน่อย แต่ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ไอตัวต้นกวักมรกตเนี่ย มันจะค่อนข้าง แข็งแรงอยู่นะ ทนทาน แยกออกเป็นชิ้นส่วน อันนี้ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ เขาต่อกล่องมาไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ ใบมันก็จะหักนิดนึงอะแหละ แต่ก็ไม่หักมากหรอก ก็ได้ ได้อยู่ เขาใส่อะไรเป็นตัวกันกระแทกหรืออะไรมาไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเทออกก่อน เนี่ย ก็ใส่อะไรมาไม่รู้ ดูก่อน ค่อยๆกรีดนะเพื่อนๆ กลัวโดนต้นไม้ นี่ค่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ตัวกันกระแทกเข้ามั้ง เทไว้ก่อน ดูเอาเชือกรัด โอเค นี่ค่ะ เวลาที่เขาบอกว่าเขาจะส่งแบบแบบอะไรอะแบบห่อตุ้มนะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้นะห่อตุ้มอะ เนี่ย เนี่ยแหละถ้าเขาบอกว่าเขาจะส่งแบบห่อตุ้ม อืม โอ้เสียงน้องหมาข้างบ้านโทษทีค่ะเพื่อนๆนี่ถ้าเขาว่าเขาจะส่งแบบห่อตุ้มมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ แม่บ้านก็กำลังจะออกไปทำงานด้วยส่งมาแบบนี้ ก็ โอเค นี่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบได้มาหนึ่ง สองสามสี่สี่กิ่ง น้องเขาก็จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ เขาบอกว่ากวักมรกตอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกิ่งแม่ค่ะนี่กิ่งแม่เขาก็มีจะมีความดำ ทีนี้กิ่งกิ่งเนี้ยค่ะมันก็จะยังไม่ดำเพราะว่ามันต้องตากแดดนะมันถึงจะดำอ่ะอืม เดี๋ยวเราก็เอามาเลี้ยงไว้ตากแดดไว้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่างซะด้วยสงสัยจะได้ชำน้ำไว้ก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าแม่บ้านจะออกไปทำงานค่ะ นี่เขาห่อตุ่ม เขาก็มีโขดแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้จะปลูกแบบโชว์โขด เนาะอืม แต่ว่าวันนี้ก็พอดีไม่ว่างจะออกไปทำงานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขออนุญาตชำน้ำไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวชำน้ำไว้เดี๋ยวชำน้ำไว้ก่อน ก็จะเอาน้ำมาใส่ไว้นะเพื่อนๆแค่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์ว่า การสั่งต้นไม้จาก internet แล้วเขาบอกว่า ห่อตุ้มการส่งแบบห่อตุ้มเป็นยังไงนะแบบนี้ เนาะเขาก็จะส่งห่อมาแบบนี้ นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ